สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้ใครที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอย ใครที่มีริ้วรอยผิวไม่เต่งไม่ตึงนะคะ ห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะ จะช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ จะช่วยให้ผิวของเราเต่งตึงช่วยกระชับรูขุมขนช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้กาแฟนะคะ ในส่วนของกาแฟก็จะมีคาเฟอีนนะคะ ก็จะช่วยต้านริ้วรอยช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เราจะใช้กาแฟอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ นะคะ เราจะใช้แป้งเด็กนะคะ ใครไม่มีก็แป้งข้าวโพดแป้งข้าวเจ้าสามารถใช้แทนกันได้เลยนะคะ ในส่วนของแป้งเด็กเขาจะช่วยให้ผิวของเราเนียนนุ่มนะคะ ช่วยให้ผิวของเราอ่อนโยนเขาจะอ่อนโยนต่อผิวเราก็จะไม่ทำให้เราระคายเคืองผิวก็จะไม่ทำให้เราแพ้นะคะ สามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวเลยนะคะ เราจะใช้แป้งอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ นี่เลยนะคะคือนมผงที่เราชงให้ลูกๆเราดื่มเลยนะคะ เป็นนมรสจืดนะคะ ใครจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้เลยนะคะ ในส่วนของนมก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยกระชับรูขุมขนนะคะ ช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เราจะใช้นมผงอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ เลยนะคะ ส่วนตัวจะใช้นมแบบขวดแบบนี้นะคะ ใครจะใช้แบบกล่องนมจืดนมโรงเรียนของลูกเราได้เลยนะคะ ในส่วนของนมเขาจะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสไวมากๆเลยนะคะ ช่วยกระชับรูขุมขนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เราจะใช้นมอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ ตัวนี้คือเจลว่านหางจระเข้สดนะคะ ส่วนตัวปั่นใส่ตู้เย็นไว้ใช้นะคะ ใครไม่มีก็ไม่ต้องใช้นะคะ ถ้าใครมีจะดีมากๆเลยนะคะ เจลว่านหางจระเข้สดนะคะ ก็จะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยใสช่วยให้ผิวของเราเนี่ยเต่งตึงดีมากๆเลยนะคะ ในส่วนของเจลสดเอามาพอกหน้านะคะ จะดีกว่าเจลสำเร็จรูปเลยนะคะ ในส่วนของเจลสดเนาะ เราจะใช้เจลสดอยู่ที่ สองถึงสาม ช้อนชานะคะ เลยนะคะ สะดวกสบายกับการใช้นะคะ ใช้ดีมากๆเลยนะคะ ในส่วนของเจลเนาะ ให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้งเลยนะคะ ใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ นี่เลยนะคะ ใครไม่มีแปรงก็หลังช้อนแบบนี้เลยนะคะ สูตรนี้จะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยกระจ่างใสมากเลยนะคะ ชุ่มชื้นมากเลยนะคะ ลองไปใช้ดูนะคะ เจลสดพอกหน้าเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ ผสมน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นทาไว้เป็นเซรั่มนะคะ ไม่ต้องไปซื้อเซรั่มแพงๆเลยค่ะ นี่เลยนะคะ ให้เราพอกแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ปล่อยให้เขาแห้งนะคะ หรือแล้วแต่ใครมีเวลาเนาะ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ หรือแล้วแต่ใครมีเวลาหลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ หน้าของเราเนี่ยจะใสจะเต่งจะตึงเลยนะคะ จะไม่แห้งไม่ตึงแบบผิวแห้งกร้านนะคะ ผิวของเราเนี่ยจะชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะโอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสุดดีสุดเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ